บรรยากาศภายในห้องโถงใหญ่ของบ้านทรงไทยประยุกต์หลังงาม ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางจังหวัด อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปหอมผสมกับกลิ่นแป้นร่ำราคาแพง แต่มันกลับไม่ช่วยให้ความอึดอัดที่ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศจางหายไปได้เลย วันนี้คือวันตัดสินชะตา หรือเรียกให้สวยหรูว่าวันมอบมรดกที่ทุกคนรอคอย พ่อเลี้ยงเกรียงไกรประมุขของบ้านนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สักแกะสลักตัวใหญ่ สวมเสื้อไหมไทยสีครีมดูภูมิฐาน นิ้วมือที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลา คีบซิการ์ราคาแพง ข้างกายคือแม่เลี้ยงอุไร หญิงร่างท้วมที่ประโคมเครื่องเพชรชุดใหญ่ ทั้งสร้อยคอทับทิมล้อมเพชร และแหวนวงโตที่นิ้วนาง แววตาของเธอฉายแววความลำเอียงอย่างปิดไม่มิด เมื่อมองไปยังลูกชายทั้งสามคนที่นั่งพับเพียบอยู่บนพรมเปอร์เซียเบื้องหน้า เอก พี่ชายคนโต นั่งอยู่ใกล้พ่อที่สุด เขาสวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมสีขาวรีดเรียบกริบ ปลดกระดุมเม็ดบนโชว์สร้อยคอทองคำเส้นหนาเท่าโซ่ล่ามสุนัข ผมใส่เจลปาดเรียบแปล้ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มประจบประแจง ถัดมาคือโท พี่คนรอง ที่สวมเสื้อโปโลสีน้ำเงินเข้ม รัดรู้ โชว์มัดกล้าม สวมนาฬิกาเรือนทองฝังเพชรแวววาว สายตาลอกแลกคอยสังเกตท่าทีของพ่อแม่ตลอดเวลา ส่วนคนสุดท้าย นั่งห่างออกไปเกือบติดขอบประตู คือเขียว ชายหนุ่มผิวคล้ำแดดจากการทำงานตากตรำ ร่างกายกำยำ สวมเพียงเสื้อยืดสีดำคอกลม ที่สีซีดจนเกือบเทา กางเกงยีนส์ตัวเก่าที่มีรอยขาดตรงหัวเข่าจากการใช้งานจริง ไม่ใช่แฟชั่น รองเท้าแตะยางวางถอดไว้นอกชานเรือน เขียวนั่งนิ่ง ใบหน้าเรียบเฉย แววตาคมกริบจ้องมองซองเอกสารสีน้ำตาลสามซอง ที่วางอยู่บนโต๊ะไม้สักเบื้องหน้าพ่อ อ่ะ มากันครบแล้วนะ พ่อเลี้ยงเกรียงไกรเอ่ยขึ้นเสียงขรินพ่นควันซิก้าลอยฟุ้ง พ่อกับแม่แก่ลงทุกวัน ทรัพย์สมบัติที่มีก็ไม่อยากให้พวกแกต้องมาตบตีแย่งชิงกันตอนเราตาย วันนี้เลยจะแบ่งให้มันจบๆไป เอกรีบขยับตัวเข้าไปบีบนวดที่ขาของพ่อทันที โธ่คุณพ่อครับ อย่าพูดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเลยครับ พ่อกับแม่ยังแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ผมกับไอโทไปอีกนานครับ จริงไหมวะโท จริงครับที่เอก โทรีบรับลูก หันไปรินน้ำชาส่งให้แม่ แม่ดูสิครับ ผิวพรรณยังผ่องใสอยู่เลย เพชรชุดนี้เข้ากับแม่มากนะครับ ใส่แล้วดูเป็นนางพญาจริงๆ แม่เลี้ยงอุไรยิ้มแก้มปริ ยกมือลูบหัวโทยังเอ็นดู แหม ปากหวานจริงนะเจ้าโท เอาล่ะ พ่อจะประกาศยังไง ลูกก็ฟังนะ พ่อเลี้ยงหยิบซองแรกขึ้นมา เอกและโทกลั้นหายใจ ตาเป็นประกายวาวโรจน์ ซองนี้ของเจ้าเอก พ่อเลี้ยงยื่นให้ เอกรับมาเปิดดูด้วยมือสั่นแทวาว ก่อนจะฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันครบทุกซี่ ที่ดิน ห้าสิบ ไร่ ติดถนนไฮเวย์สายหลัก กับตึกแถวสามคูหาหน้าตลาด เอกตะโกนลั่น ยกมือไหว้ท่วมหัว กราบขอบพระคุณครับพ่อ รักพ่อที่สุดเลยครับ ผมสัญญาว่าจะดูแลที่ตรงนี้อย่างดี จะขยายกิจการปั๊มน้ำมันให้ใหญ่โตสมเกียรติวงศ์ตระกูลเราครับ ดี สมเป็นลูกคนโต พ่อเลี้ยงพยักหน้า ก่อนหยิบซองที่สอง อันนี้ของเจ้าโท โทรับไปเปิดดูแล้วร้องเฮเสียงดัง บ้านเช่า ยี่สิบ หลัง กับสวนทุเรียนเมืองจันทร์แปลงใหญ่ โอ้โห ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับแม่ ผมรักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลยครับ โทโผเข้าไปกอดขาแม่ ทำท่าซึ้งใจจนน้ำตาไหลพราก เสียงหัวเราะแสดงความยินดีของพ่อ แม่ เอก และโท ดังประสานกันลั่นห้องโถง บรรยากาศชื่นมื่นราวกับงานฉลองชัยชนะ จนกระทั่งเสียงนั้นค่อยๆเงียบลง เมื่อสายตาทุกคู่หันมามองที่ซองเอกสารซองสุดท้าย ซองที่บางที่สุดและดูเก่าที่สุด แล้วก็อันนี้พ่อเลี้ยงหยิบขึ้นมา แล้วโยนมันลงบนพรมตรงหน้าเขียว ไม่มีการยื่นให้ถึงมือเหมือนพี่ๆ ซองนั้นถลายไปหยุดอยู่แถบเท้าที่หยาบกร้านของลูกคนเล็ก ของแก ไอ้เขียว เขียวก้มลงมองซองนั้น เขาไม่ได้รีบร้อนเปิดเหมือนพี่ๆ มือหนายหยิบซองขึ้นมาอย่างช้าๆ ความรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่างบอกเขาว่า สิ่งที่อยู่ในนี้ไม่ใช่รางวัล แต่เป็นคำพิพากษา เขาเปิดซองออก ดึงโฉนดใบเก่าคร่ำครึออกมา สายตาไล่อ่านรายละเอียด ที่ดิน สิบห้า ไร่ บริเวณหนองน้ำหลังหมู่บ้าน ไม่มีทางออกสู่สาธารณะ เขียวเงยหน้าขึ้นสบตาพ่อเป็นครั้งแรก เสียงของเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น ที่ดินตาบอด หนองน้ำเน่าหลังวัดนั่นเหรอครับพ่อ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องโถงชั่วขณะ ก่อนที่เอกจะระเบิดหัวเราะออกมาเป็นคนแรก ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย พ่อช่างสรรหาจริงๆ เอกหัวเราะจนตัวงอ ชี้หน้าเขียวอย่างเหยียดหยาม เฮ้ย ไอ้เขียว มึงได้ที่ดินมรดกโลกเลยนะเว้ย หนองน้ำนั่นน่ะ เห็นเขาว่ายุงชุมยิ่งกว่าป่าดงดิบ เหมาะกับมึงดีว่ะ โทเสริมทันทีด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย แววตาสะใจ สมน้ำหน้า วันๆเอาแต่เถียงพ่อเถียงแม่ ไม่รู้จักพูดจาดีๆเหมือนพวกกู ก็สมควรแล้วที่ได้ที่ขยะเปียกแบบนั้น เอาไว้เลี้ยงยุงลาย หรือไม่ก็เลี้ยงปลากัดขายสิวะ เขียวไม่ได้สนใจคำพูดของพี่ชาย เขามองตรงไปที่พ่อกับแม่ แววตาที่เคยมีความหวังริบหรี่ ดับวูบลง เหลือเพียงความว่างเปล่าที่เจ็บปวด พ่อครับ แม่ครับ ที่ตรงนั้นมันเข้าออกไม่ได้ น้ำก็เน่าเสียจากโรงงานข้างๆไหลลงไป พ่อให้ผมไปตายหรือครับ แม่เลี้ยงอุไรสะบัดหน้าหนี พลางจัดสร้อยเพชรบนคอ แกอย่ามาพูดมากนะตาเขียว พ่อเขาเมตตาแบ่งให้ก็บุญหัวแกแค่ไหนแล้ว แกมันดื้อด้าน หัวรั้น สั่งอะไรก็ไม่ทำ เรียนจบคณะเกษตรมาซะเปล่า แต่ไม่เคยมาช่วยงานที่บ้าน เอาแต่ไปคลุกอยู่กับชาวไร่ชาวนาจนตัวดำปี๋ สมบัติผู้ดีแกไม่เคยรักษา ก็เอาที่ตรงนั้นแหละ เหมาะกับแกแล้ว แต่พี่เอกได้ที่ติดถนนใหญ่ พี่โทได้สวนทุเรียน แต่ผมได้หนองน้ำเน่าเหรอ เขียวถามย้ำ เสียงเริ่มสั่นเครือ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความโกรธที่อัดอั้นมาทั้งชีวิต ก็มึงมันลูกนอกคอก เอกตะคอกใส่ ลุกขึ้นยืนค้ำหัวน้องชาย มึงอย่ามาเทียบฉันกับกู กูดูแลกิจการช่วยพ่อแม่ ส่วนมึงทำอะไร วันๆเอาแต่แบกจอบแบกเสียม ทำตัวต่ำต้อย มึงได้แค่นี้ก็ดีถมไปแล้ว หรือถ้าไม่เอาก็คืนมา กูจะเอาไปทำบ่อทิ้งขยะ พ่อเลี้ยงเกรียงไกรกระแอมไอ ยกมือห้ามศึก พอได้แล้วเจ้าเอก ไอ้เขียว ถ้าแกไม่พอใจ ก็ไม่ต้องเอา ออกไปตัวเปล่า ฉันเลี้ยงแกมาจนโตปานนี้ หมดข้าวสุกไปกี่กระสอบ จะมาเรียกร้องอะไรอีก คำพูดของพ่อเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดผึง เขียวค่อยๆพับโฉนดใบนั้นใส่กระเป๋าเสื้อยืดเก่าๆอย่างบรรจง เขาไม่ร้องไห้ ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียว เขาค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ไหล่ที่เคยมักจะห่อเพราะความเกรงใจ วันนี้กลับยืดตรง ดูสง่ากว่าพี่ชายที่ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเสียเอก ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับแม่ เขียวพนมมือไหว้ช้าๆ แต่สายตาแข็งกร้าวราวกับหินผา ผมจะไม่คืนที่แปลงนี้ และผมจะไม่ขออะไรจากบ้านหลังนี้อีกแม้แต่บาทเดียว มึงจะไปไหน จะอวดเก่งเหรอวะ โทตะโกนถาม เขียวหันไปมองหน้าพี่ชายทั้งสองคนเป็นครั้งสุดท้าย สายตาของเขาทำให้เอกและโทต้องชะงัก มันคือสายตาของคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย จำคำพูดวันนี้ของพวกมึงไว้ให้ดี เขียวพูดเสียงเรียบเย็น แต่น่ากลัวกว่าการตะโกน ที่มึงบอกว่ากูเหมาะกับขยะเปียก ที่มึงบอกว่ากูเป็นลูกนอกคอก วันนี้กูยอมรับ แต่นับจากวินาทีนี้ไป ถือว่าเราขาดกัน กูไม่มีพี่ ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ กูมีแค่ที่ดินตาบอดผืนนี้ ไอ้ลูกเนรคุณ แม่เลี้ยงอุไรกรีดร้อง แกกล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอ ออกไปเลยนะ ไปให้พ้นหน้าฉัน เขียวไม่โต้ตอบ เขาหันหลังเดินออกจากห้องโถงโดยไม่หันกลับมามอง บรรยากาศหรูหรา กลิ่นธูปหอม และความเย็นจากเครื่องปรับอากาศถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เขียวเดินลงจากเรือน สวมรองเท้าแตะคู่ชีพ แบกเป้ใบเก่าที่มีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก ทิศที่เป็นที่ตั้งของหนองน้ำเน่าหลังหมู่บ้าน แดดบ่ายร้อนระอุ สาดลงมากระทบแผ่นหลังกว้าง เหงื่อไหลซึมเสื้อยืดสีดำจนเปียกชุ่ม แต่เท้าของเขายังคงก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ภาพเบื้องหน้าคือป่ารกชัด และกลิ่นโคลนตมที่ลอยมาตามลม เขียวยืนมองดูผืนน้ำสีคล้ำที่มีขยะลอยฟ่อง มันคือนรกในสายตาคนอื่น แต่สำหรับเขา มันคืออาณาจักรแห่งเดียวที่เหลืออยู่ เขากำหมัดแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อจนเจ็บ คอยดูเถอะ กูจะเปลี่ยนนรกขุมนี้ ให้พวกมึงต้องก้มกราบขอซื้อคืนด้วยน้ำตา กงล้อแห่งกาลเวลาหมุนผ่านไปอย่างเชื่องช้าสำหรับคนทำงานหนัก แต่กลับผ่านไปอย่างรวดเร็วสำหรับคนหลงระเริง ฤดูกาลผันเปลี่ยนจากร้อนเป็นฝน จากฝนเป็นหนาว วนเวียนอยู่เช่นนี้จนเข้าสู่ปีที่สอง ณหนองน้ำหลังหมู่บ้าน อาณาจักรของเขียว แสงแดดแผดเผาลงมากลางหลังของเขียว ชายหนุ่มผู้ซึ่งบัดนี้ร่างกายเปลี่ยนไปจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ ผิวที่เคยคล้ำแดดอยู่แล้ว ตอนนี้กลายเป็นสีทองแดงเข้มเป็นมันวาว มัดกล้ามเนื้อแขนและไหล่ปูดโปนชัดเจนจากการออกแรงขุดดินทุกวัน เขียวสวมเพียงกางเกงเลสีดำเก่าคร่ำคราที่มีรอยประชุนด้วยด้ายต่างสี ขาข้างหนึ่งพับขึ้นเหนือเข่า เผยให้เห็นน่องที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนจากน้ำและหญ้าคา ศีรษะโพกด้วยผ้าขาวม้าสีแดงซีดๆเพื่อกันเหงื่อไหลเข้าตา เสียงจอบกระทบดินแข็งดังฉึก ฉึก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขียวใช้เวลาตลอดสองปีที่ผ่านมา ขุดลอกหนองน้ำเน่าด้วยสองมือและจอบเพียงด้ามเดียว เขาค่อยๆ ตักโคลนเลนเน่าเหม็นขึ้นมาตากแห้ง เพื่อทำปุ๋ย เปลี่ยนพื้นที่รกร้างให้กลายเป็นแปลงเกษตรยกร่อง กลิ่นเหม็นเน่าที่เคยตลบอบอวน เริ่มจางหาย แทนที่ด้วยกลิ่นดิน และกลิ่นใบเตยที่เขาปลูกไว้รอบบ่อ เพื่อบำบัดน้ำ ความลำบากที่สุดไม่ใช่การขุดดิน แต่คือการขนส่งผลผลิต เนื่องจากเป็นที่ดินตาบอด เขียวต้องแบกเข่งผักและปลาใส่บ่า เดินลัดเลาะไปตามคันนาแคบๆของชาวบ้าน เพื่อออกไปสู่ถนนใหญ่ บางครั้งก็ลื่นล้มคลุกโคลน แต่เขียวไม่เคยบ่น เขาเพียงแค่ลุกขึ้น ปาดโคลนออกจากหน้า แล้วเดินต่อ ที่ภัตตาคารหรูในตัวเมือง บรรยากาศช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เอกและโทกำลังนั่งเสวยสุขอยู่บนโต๊ะจีนชุดใหญ่ที่มีหูฉลามและเป๋าฮื้อวางเรียงราย เอกสวมสูทผ้าไหมอิตาลีสีทองสว่างที่เริ่มจะคับแน่นบริเวณหน้าท้อง เพราะความอ้วนพีที่เพิ่มขึ้น บนนิ้วมือมีแหวนเพชรเม็ดแป้งสวมอยู่ ส่วนโทสวมเสื้อเชิ้ตลายดอกแบรนด์เนมคอลเลกชันล่าสุด ปลดกระดุมโชว์สร้อยทองเส้นโต หน้าตาแดงก่ำด้วยฤทธิ์ไวน์ราคาแพง พี่เอก ไอ้แชร์แม่มณีทองคำที่เราลงไปสิบล้านน่ะ ปันผลรอบนี้มันเลื่อนจ่ายอีกแล้วนะพี่ โทเอ่ยขึ้นเสียงเครียดนิดๆ วางแก้วไวน์ลงแรงจนน้ำกระฉอก เอกโบกมือไล่ความกังวล โธ่เอ้ย ไอ้น้องชาย แกจะกลัวอะไรวะ ธุรกิจระดับพันล้านมันก็ต้องมีสะดุดบ้าง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ยทบต้นแล้ว เรายังมีที่ดินหน้าตลาดอีกตั้งหลายแปลง ขายกินชาตินึงก็ไม่หมด นั่นสินะพี่ โทหัวเราะร่า เออ วันก่อนผมขับรถเบนซ์คันใหม่ไปแถวหลังหมู่บ้าน เห็นไอ้เขียวมันกำลังแบกเข่งผักเดินโซเซอยู่บนคันนา สภาพดูไม่ได้เลยว่ะพี่ เหมือนขอทานชิบเป๋งเลย เอกสแยะยิ้ม เหยียดปากมองต่ำ ฮึก็สมควรแล้ว กูบอกแล้วว่าให้มันขายที่ทิ้งซะ มันก็ไม่เอา ดันทุรังจะทำสวนในที่ตาบอด โง่ดักด้าน ปล่อยให้มันจมปลักกับโคลนตมไปเถอะ คนอย่างพวกเราเกิดมาเพื่ออยู่บนหอคอย ไม่ใช่ลงไปคลุกขี้โคลนแบบมัน ทั้งสองชนแก้วไวน์กันเสียงดัง กริ๊ง หารู้ไม่ว่า หายนะกำลังคืบคลานเข้ามาเงียบๆ ราวกับงูพิษที่รอจังหวะฉก วันหนึ่ง ขณะที่เขียวกำลังแบกกระสอบปุ๋ย เดินผ่านถนนเส้นหลัก เพื่อจะเข้าทางลัดไปที่ดินของตน รถสปอร์ตสีแดงเพลิงก็เบรกเอียดมาจอดเทียบข้าง กระจกเลื่อนลง เผยให้เห็นเอกและโทที่นั่งอยู่ในรถแอร์เย็นฉ่ำ อ้าว นึกว่ากรรมกรที่ไหน น้องชายสุดที่รักนี่เอง โทตะโกนแซว ถอดแว่นตากันแดดราคาแพงออกมองด้วยสายตาดูแคลน เหม็นชิบหายเลยว่ะเขียว มึงอาบน้ำบ้างหรือเปล่าเนี่ย เขียววางกระสอบปุ๋ยลง ปาดเหงื่อที่หน้าผาก มองพี่ชายทั้งสองด้วยสายตาเรียบเฉย มีธุระอะไร ไม่มีหรอก แค่จะมาบอกว่า เอกชะโงหน้าออกมา ยิ้มเยาะ ที่ดินหน้าตลาดของกูเพิ่งขายไปได้อีกยี่สิบล้าน เงินมันหนักกระเป๋าว่ะ อยากจะแบ่งให้มึงไปซื้อสบู่ฟอกตัวสักก้อน แต่กลัวมึงหยิ่งไม่เอาอีก ฮ่าฮ่า เก็บเงินพวกมึงไว้เถอะ เขียวตอบเสียงนิ่ง เอาไว้ใช้ตอนจำเป็น ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน ปากดี โทตวาด มึงห่วงตัวเองเถอะไอ้เขียว อีกกี่ชาติมึงถึงจะลืมตาอ้าปากได้ ที่ดินก็ไม่มีทางออก จะขายใครก็ไม่มีใครเอา ขยะก็คือขยะอยู่วันยังค่ำ รถสปอร์ตพุ่งออกไป ทิ้งฝุ่นควันไว้ให้เขียวดม เขียวมองตามท้ายรถนั้นไป ไม่มีความโกรธเคือง มีแต่ความเวทนาลึกๆที่ซ่อนอยู่ในใจ เขารู้ดีกว่าใครว่า เปลือกนอกที่สวยหรูนั้นเปราะบางเพียงใด
เข้าสู่ปีที่สามปีแห่งความวินาศสันตโรของตระกูล ข่าวร้ายถาโถมเข้ามาดังสึนามิ แชร์ลูกโซ่ที่เอกและโททุ่มเงินลงไปล้มครืน เจ้าของหนีออกนอกประเทศ เงินสดที่มีละลายหายไปในพริบตา มิหนำซ้ำผีพนันยังเข้าสิง ทั้งคู่หน้ามืดตามัว เอาโฉนดที่ดินทำเลทองที่เหลืออยู่ ไปจำนองกับนายทุนหน้านอกระบบ เพื่อหวังจะถอนทุนคืนจากบ่อนคาสิโนชายแดน แต่ยิ่งเล่นก็ยิ่งจม สภาพปัจจุบันของพี่น้อง บ้านตึกหลังงามสไตล์ยุโรป ถูกธนาคารยึดขายทอดตลาด ข้าวของหรูหราถูกขนออกมากองขายเลลัง เอกและโทต้องระเหิดไปเช่าห้องแถวไม้เก่าๆ ซอมซ่อท้ายตลาดอยู่ สภาพของทั้งคู่ตอนนี้ดูไม่ได้ เอกผมเผ้ายุ่งเหยิง สวมเสื้อยืดคอย้วยที่มีรอยคราบเหลือง กางเกงขาสั้นสีซีด ใบหน้าหมองคล้ำเต็มไปด้วยความเครียด ส่วนโทสู้ผอมจนแก้มตอบ ดวงตาลึกโหลจากการอดนอนหนีเจ้าหนี้ สร้อยทองและนาฬิกาหรูหายไปจากร่างกายจนหมดสิ้น มึงนั่นแหละชวนกูเล่น เอกตะคอกใส่น้องชายในห้องแคบๆ ถ้ามึงไม่บอกให้กูแถมทบ ป่านนี้เราคงไม่หมดตัว พี่อย่ามาโทษผมนะ โทเถียงคอเป็นเอ็น พี่เองไม่ใช่เหรอ ที่เอาโฉนดแปลงสุดท้ายไปจำนอง แล้วตอนนี้เป็นไง เหลือแต่ตัว เสียงทะเลาะเบาะแว้งดังลั่นห้องเช่า ตัดกลับไปที่สวนของเขียว บัดนี้หนองน้ำเน่าได้เปลี่ยนสภาพไปโดยสิ้นเชิง มันกลายเป็นโอเอซิสสีเขียวขจี บ่อปลาขนาดใหญ่อุดมไปด้วยปลาเบญจพรรณ ขอบสระปลูกกล้วยน้ำว้าและมะพร้าวน้ำหอมเรียงรายเป็นระเบียบ แปลงผักปลอดสารพิษเขียวชอุ่มสุดลูกหูลูกตา แม้จะยังไม่มีทางรถยนต์เข้าถึง แต่เขียวก็มีความสุขกับกระท่อมไม้ไผ่ยกสูงที่เขาสร้างเองกับมือ เขียวนั่งจิบกาแฟดำในถ้วยสังกะสี มองดูผลงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ เขาใส่เสื้อม่อห้อมสีครามสะอาดสะอ้าน กางเกงขาก๊วยสีดำสะอาดสะอ้าน แม้จะไม่มีเครื่องประดับราคาแพง แต่แววตาของเขาสุขใสและเต็มไปด้วยพลังชีวิต จุดเปลี่ยนแห่งชะตากรรม ช่วงสายของวันนั้น ข่าวลือเรื่องโครงการยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลเริ่มสะพัดไปทั่วตลาด นายหน้าค้าที่ดินวิ่งพล่านราวกับมดแตกรัง มีการกว้านซื้อที่ดินรอบนอกเมืองเก็งกำไรกันอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่มีใครเฉียดกรายมาใกล้ที่ดินตาบอดของเขียวเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นที่ตายไม่มีทางออก จนกระทั่ง รถกระบะเก่าๆของผู้ใหญ่บ้าน ขับลุยคันนามาจอดที่หน้ากระท่อมของเขียว ผู้ใหญ่บ้านวิ่งกระหืดกระหอบลงมา ในมือถือแผ่นกระดาษปึกใหญ่ มันคือสำเนาราชกิจจานุเบกษาฉบับล่าสุด ไอ้เขียว ไอ้เขียวเว้ย ผู้ใหญ่บ้านตะโกนเสียงหลง เอ็งอยู่ไหน มาดูนี่เร็วเข้า เขียวเดินลงจากกระท่อมอย่างงงๆ มีอะไรครับผู้ใหญ่ หน้าตาตื่นเชีย เอ็งยังไม่รู้เรื่องใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านกางแผนที่แนบท้ายประกาศออก มือไม้สั่นด้วยความตื่นเต้น รัฐบาลเขาประกาศเวนคืนที่ดินสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายเลี่ยงเมือง แล้วเอ็งดูแนวเส้นทางสีแดงนี่สิ เขียวมองตามนิ้วของผู้ใหญ่บ้าน เส้นสีแดงหนาทึบ ลากผ่านแผนที่เมือง ตัดผ่านทุ่งนา ป่าละเมาะ และพุ่งตรงดิ่งมายัง กึ่งกลางที่ดินของเขียวพอดีเป๊ะ ถนนมันไม่ได้แค่ตัดผ่านนะเขียว ผู้ใหญ่บ้านเสียงสั่นเครือด้วยความอิจฉาปนยินดี จุดที่ตัดผ่านที่ดินเอง เขาจะทำเป็นทางแยกต่างระดับ และจุดพักรถครบวงจร นั่นหมายความว่าที่ดินตาบอดของเองจะกลายเป็นหน้าด่านติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ทั้งสองฝั่ง เขียวยืนตะลึง หูอื้ออึงไปชั่วขณะ ภาพความลำบากตลอดสามปีที่ผ่านมาฉายวาบเข้ามาในหัว การขุดดิน การแบกหาม คำดูถูกเหยียดหยามของพี่ๆ ที่บอกว่าได้ที่ขยะเปียก ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เขียวถามเสียงเบา แล้ว แล้วราคาประเมินมันเท่าไหร่ครับ จากไร่ละไม่กี่หมื่น ตอนนี้พวกนายทุนจากกรุงเทพโทรมาหาข้าสายไหม้แล้ว เขาเสนอราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาท เอ็งมี สิบห้า ไร่ เอ็งคูณเอาเองเถอะวะ ไอ้เศรษฐีใหม่ ลมหายใจของเขียวสะดุด มูลค่าทรัพย์สินของเขาพุ่งทะยานจากศูนย์ สู่หลักร้อยล้านในวินาทีเดียว โดยที่เขาไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องประจบใคร และไม่ต้องโกงใครมา ขณะเดียวกันที่ห้องเช่ารูหนู เอกและโทกำลังนั่งแทะข้าวเหนียวไก่ย่างแห้งๆ ฟังวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเก่า เสียงประกาศข่าวเรื่องถนนตัดใหม่ ดังลอดออกมา ทั้งสองหยุดเคี้ยวทันทีเมื่อได้ยินพิกัดของเส้นทาง เฮ้ย พี่เอก โทหน้าซีดเผือด ข้าวมือร่วงลงพื้น พิกัดนั้น หนองน้ำ หนองน้ำไอ้เขียวไม่ใช่หรอ เอกตาเหลือก มือสั่นจนทำแก้วน้ำพลาสติกหล่น บ้าน่า เป็นไปไม่ได้ ที่ตาบอดนั่นนะ มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่ความจริงก็คือความจริง เสียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าของเอกดังขึ้น เป็นสายจากนายหน้าคนสนิทที่เคยดูถูกพวกเขา ฮัลโหลเสี่ยเอก ผมติดต่อไอ้เขียวไม่ได้ รบกวนช่วยคุยให้หน่อยสิครับ ผมมีนายทุนอยากได้ที่ดินแปลงนั้น ให้ราคา สองร้อย ล้าน โทรศัพท์ร่วงจากมือเอกกระแทกพื้น เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องสกปรกสกปรก ดวงตาเบิกโพลงด้วยความช็อกสุดขีด สองร้อย ล้าน เอกพึมพำเหมือนคนเสียสติ ไอ้เขียว มันรวยแล้ว มันรวยกว่าพวกเราตอนพีคๆอีก โทหันมามองหน้าพี่ชาย แววตาจากความสิ้นหวัง เปลี่ยนเป็นความโลภริษยาในพริบตา พี่เอก เราต้องไปหามัน มันเป็นพี่มันนะเว้ย มันต้องแบ่งเราสิ ไป รีบไปหามันเดี๋ยวนี้ สองพี่น้องในชุดมอมแมม รีบวิ่งออกจากห้องเช่า มุ่งหน้าสู่ที่ดินที่พวกเขาเคยเรียกว่า กองขยะ แต่บัดนี้มันคือกองทองคำที่พวกเขาต้องก้มกราบกรานเพื่อขอส่วนแบ่ง
บรรยากาศในเช้าวันนี้ที่หนองน้ำหลังหมู่บ้าน เปลี่ยนไปจากสามปีก่อน ราวกับอยู่คนละมิติ เสียงเครื่องจักรกลหนักคำรามกึกก้อง รถแบ็คโฮและรถบดถนนกำลังปรับหน้าดิน บริเวณขอบพื้นที่ เพื่อเตรียมการเชื่อมต่อกับโครงการมอเตอร์เวย์สายใหม่ ธงทิวสีแดง ปักเป็นแนวเขตยาวสุดลูกหูลูกตา บ่งบอกอาณาเขตของการเวนคืน และพื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์ เขียวยืนสงบนิ่งอยู่ใต้ร่มเงาของศาลาไม้ไผ่ที่เขาเคยสร้างไว้พักผ่อน แต่วันนี้ศาลานั้นรายล้อมไปด้วยชายใส่สูทผูกไทดูภูมิฐานหลายคน ทั้งทนายความ ตัวแทนบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และนายแบงค์ วันนี้เขียวไม่ได้ใส่เสื้อยืดเก่าๆขาดๆอีกต่อไป เขาสวมเสื้อเชิ้ตผ้าลินินสีขาวสะอาดตา พับแขนเสื้อขึ้นอย่างทะมัดทะแมง เผยให้เห็นผิวสีทองแดงสุขภาพดี กางเกงสแล็กสีครีมเข้ารูปพอดีตัว และรองเท้าหนังสีน้ำตาลขัดมันวาว แม้จะดูเรียบง่าย แต่ราศีจับจนดูเหมือนนักธุรกิจพันล้านมากกว่าเกษตรกร ใบหน้าของเขียวเรียบเฉย แววตาคมกริบ อ่านเอกสารสัญญาในมืออย่างละเอียด ในขณะที่บรรยากาศในสวนกำลังคึกคักไปด้วยเม็ดเงิน ที่รั้วสังกะสีผุๆด้านหน้าทางเข้า ซึ่งตอนนี้ถูกเปิดออกกว้างเพื่อรอรถหรูหลายคัน มีร่างของชายสองคนกำลังด้อมๆมองๆเข้ามาด้วยสภาพที่น่าเวทนา เอกและโทเดินโซซัดโซเซเข้ามา สภาพของอดีตลูกเศรษฐีไม่เหลือเค้าเดิม เอกสวมเสื้อโปโลตัวโคร่งที่สีซีดและย้วยจนเสียทรง ชายเสื้อหลุดลุ่ย กางเกงขาสั้นเจเจมีคราบเปรอะเปื้อน รองเท้าแตะหูคีบข้างหนึ่งขาด จนต้องใช้หนังยางรัดไว้ กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวจากการไม่อาบน้ำมาหลายวันโชยคลุ้ง ส่วนโทสวมเสื้อกล้ามที่มีรอยขาดวิ่น กางเกงยีนตัวเดียวที่เหลืออยู่ก็สกปรกจนดำ ทั้งคู่ผอมโซ ผมเผ้ารุงรังเหมือนคนจรจัด พี่เอก นั่น นั่นไอ้เขียวเหรอ โทถามเสียงสั่น ชี้มือที่สั่นเทาไปที่ชายหนุ่มในชุดขาว ทำไมมันดู ดูดีขนาดนั้นวะ เอกกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ สายตาจ้องมองไปที่รถยุโรปป้ายแดงหลายคันที่จอดเรียงราย และกองเอกสารสัญญาบนโต๊ะ ใช่ มันนั่นแหละ มึงได้ยินข่าวไหม เขาว่าราคาที่ดินตรงนี้พุ่งไปสองร้อยล้าน สองร้อยล้านนะเว้ยไอ้โท ถ้าเราได้ส่วนแบ่งแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่สิ แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็รอดตายแล้ว ไปพี่ รีบไปหามัน โทตาเป็นประกายด้วยความโลภ รีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้าไป เมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาใกล้ศาลา รปภ.ร่างยักษ์สองคนเดินเข้ามาขวางทันที หยุด พื้นที่ส่วนบุคคล เข้ามาทำไมครับ ปล่อยกูนะ เอกตะโกนเสียงแหบแห้ง พยายามเบ่งอำนาจที่ไม่เหลือแล้ว กูเป็นพี่ชายเจ้าของที่ กูจะมาหาน้องกู ไอ้เขียว ไอ้เขียว พี่มาหาเอ็งแล้ว เสียงเอะอะโวยวายทำให้วงสนทนาในศาลาเงียบลง เขียวเงยหน้าขึ้นจากเอกสาร มองผ่านแว่นกันแดดสีชาไปยังร่างมอมแมมสองร่างนั้น เขาถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพยักหน้าให้รปภ.ปล่อยเขาเข้ามา เอกและโทรีบวิ่งถลาเข้าไปหาเขียว ทันทีที่ถึงตัว ทั้งคู่ทิ้งตัวลงคุกเข่ากับพื้น ฝุ่นคลุ้งกระจาย สองมือพนมไหว้ปลกปลกแทบจะกราบเท้าเขียว เขียว น้องรักของพี่ เอกบีบน้ำตา เสียงสะอื้นฮัก พี่ดีใจเหลือเกินที่เอ็งได้ดี พี่รู้มาตลอดว่าเอ็งต้องทำได้
พ่อกับแม่บนสวรรค์ต้องภูมิใจในตัวเองมากแน่ๆ ใช่ใช่เขียว โทเรียบเสริม พยายามเอามือสกปรกไปจับขาเขียว แต่เขียวเบี่ยงหลบ พวกเราลำบากมากเลยเขียว บ้านโดนยึด ไม่มีที่ซุกหัวนอน ข้าวยังไม่ได้กินมาสองวันแล้ว เห็นแก่ความเป็นพี่น้อง ช่วยพวกพี่หน่อยเถอะนะ เขียวนั่งไขว่ห้าง มองดูพี่ชายทั้งสองด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ราวกับมองอากาศธาตุ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบ จนทนายความและนักธุรกิจคนอื่นๆ ต้องขยับถอยออกมาเพื่อให้พื้นที่ส่วนตัว
บนโต๊ะไม้สักกลางศาลา มีสำรับอาหารกลางวันชุดใหญ่ ที่จัดเตรียมไว้เลี้ยงรับรองหุ้นส่วนธุรกิจ กุ้งแม่น้ำเผาตัวโต ปูม้าหนึ่ง มันปูเยิ้มๆ และแกงมัสมั่นส่งกลิ่นหอมฉุยยั่วน้ำลาย เอกและโทจ้องมองอาหารเหล่านั้นตาเป็นมัน ท้องร้องโครกครากแข่งกับเสียงรถบดถนน หิวเหรอ เขียวเอ่ยถามคำแรก น้ำเสียงราบเรียบแต่ทรงพลัง หิว หิวมากครับคุณเขียว เอ้ย น้องเขียว เอกรีบตอบ ลิ้นพันกัน พี่ขอแค่ข้าวสักจาน หรือเศษเงินสักก้อน ให้พวกพี่ไปตั้งตัวเถอะนะ สัญญาจะแบ่งกู เอ้ย แบ่งกันดูแลมรดกพ่อแม่อย่างดี มรดกพ่อแม่ เขียวทวนคำแล้วแค่นหัวเราะในลำคอ มรดกที่พวกมึงผลาญจนหมดนะเหรอ เขียวค่อยๆลุกขึ้นยืน เขาหยิบถังพลาสติกใบใหญ่ที่วางอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งเป็นถังสำหรับทิ้งเศษอาหาร เขาตักหัวกุ้งที่ถูกแกะแล้ว ก้างปลาและเศษข้าวที่เหลือ ทิ้งลงไปในถังนั้น ตอนแบ่งสมบัติ เขียวเริ่มพูดช้าๆ สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาที่ขลาดกลัวของพี่ชาย กูได้หนองน้ำเน่าๆ ที่พวกมึงเรียกว่าขยะ กูไม่เคยบ่นสักคำ กูไม่เคยขอร้องให้ใครมาช่วย กูใช้มือสองข้างนี้ขุดดิน พลิกฟื้นมันขึ้นมาเอง เขาเทน้ำแกงที่เหลือราดลงไปในถังขยะ สภาพในถังดูน่าสะอิดสะเอียน ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง ส่วนพวกมึง เคียวชี้หน้าเอกและโท ชี้หน้าเอกและโท ได้ที่ดินทองคำ ได้ตึกแถวทำเลดี แต่พวกมึงทำอะไร พวกมึงดูถูกกู เหยียบย่ำกู แล้วเอาสมบัติไปขายกิน ลงขวดเหล้า เข้าบ่อน จนไม่เหลืออะไร แล้ววันนี้พอที่ขยะของกูมันกลายเป็นทอง พวกมึงกลับกล้าแบกหน้าด้านๆมาทวงบุญคุณความเป็นพี่น้อง เขียว พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว โทร้องไห้โฮ พยายามกราบกราน เขียวเลื่อนถังใส่เศษอาหารใบนั้นไปตรงหน้าพี่ชายทั้งสอง เสียงถังขูดกับพื้นคอนกรีตดังครืดบาดหู อยากได้ส่วนแบ่งเหรอ ได้สิ เขียวยิ้มเย็นเยือก ในเมื่อมึงบอกว่ากูเหมาะกับขยะ กูคืนให้ ตอนกูได้ที่ขยะ กูสร้างมันจนเป็นทอง แต่ตอนพวกมึงได้ที่ทอง มึงทำมันเป็นขยะ งั้นมึงก็แดกขยะในถังนี้แทนข้าวไปละกัน นี่คือส่วนแบ่งเดียวที่มึงจะได้จากกู เอกและโทมองถังเศษอาหารด้วยความตกตะลึง ตัวสั่นเทาด้วยความโกรธและความอับอาย แต่ไม่กล้าทำอะไร เพราะรปภร่างยักษ์ยืนคุมเชิงอยู่
เขียวหันไปหาทนายความ เอกสารพร้อมไหมครับ พร้อมครับคุณเขียว เซ็นตรงนี้ครับ เช็คสั่งจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทนายยื่นปากกาและสมุดเช็คให้ เขียวจรดปากกาเซ็นชื่อลงไปอย่างมั่นคง เสียงปลายปากกาตวัดบนกระดาษดังก้องในความเงียบ เขาฉีกเช็คใบนั้นเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วเดินผ่านหน้าพี่ชายทั้งสองไปโดยไม่ชายตามอง ไปกันเถอะครับ ผมมีนัดดูรถคันใหม่ที่โชว์รูม เขียวบอกกับเลขา เขียวเดินขึ้นไปนั่งบนรถ เอส ยู วี คันหรูสีดำขลับที่ติดเครื่องรออยู่ แอร์เย็นฉ่ำตัดกับอากาศร้อนระอุภายนอก กระจกรถค่อยๆเลื่อนขึ้น ปิดกั้นเสียงร้องโหยหวนของพี่ชาย เอกตะเกียกตะกายลุกขึ้นวิ่งตามรถ เขียว อย่าไป เขียว กลับมาก่อน ให้พี่สักแสนก็ได้ เขียว รถของเขียวเคลื่อนตัวออกไปอย่างนุ่มนวล ล้อรถบดขยี้ฝุ่นดิน ตลบอบอวนเป็นควันฟุ้งกระจายใส่หน้าเอกและโท ที่วิ่งตามมาจนหกล้มคลุกคลาน ภาพสุดท้ายที่ปรากฏคือ เอกและโทยืนไอสำลักฝุ่นอยู่กลางถนนที่กำลังก่อสร้าง ตัวเนื้อมอมแมมยิ่งกว่าเดิม เบื้องหน้าพวกเขามีเพียงถังใส่เศษอาหารที่เขียวทิ้งไว้ให้ และกลิ่นโคลนตมจากหนองน้ำที่พวกเขารังเกียจ ซึ่งบัดนี้กลายเป็นกลิ่นแห่งความล้มเหลวที่พวกเขาต้องดมไปตลอดชีวิต